ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์เกตครับผม วันนี้เราจะมา สุ่มเพชรนะครับ อืม สุ่มเพชรฮีโร่โดยใช้เพชร หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพชรครับผม ในเกมศึกชิงปราสาท ถ้าใครเคยเล่นก็เมนบอกเลยนะครับ อืม ไปเลยครับผม สร้างฮีโร่ แต่เราก็มีเหรียญฮีโร่อยู่ สามสิบ เหรียญนะทุกคน ผมก็ใช้สุ่มนะ เออ แต่ใช้นี่สุ่มไปก่อน มันจะใช้สูตรแล้วทุกคน เนี่ยกดสลับปั๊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 บ แล้วก็มาที่เนี่ยแล้วก็กด สามครั้งไป ปึ้ม อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มาถึงก็ได้เลยเหรอทุกคน โอ้ ฮีโร่ในตำนานครับทุกคน ตัวแรกเนี่ย น่าจะเป็นตัวมาใหม่นะ ไปต่อต่อทุกคนต่อพี่ ต่อสัก สามเหรียญ ยังไม่ได้ครับผม เดี๋ยวต้อง ต้องมาเคลียร์ช่องว่างก่อน ช่องมันว่างไม่เยอะทุกคน มันเหลือไม่เยอะ เราต้องมาเคลียร์ช่องก่อน เนี่ยตัวได้มาเมื่อกี้ ไปสุ่มต่อทุกคน สุ่มสามครั้งเหมือนเดิมนะ ไป เฮ้ย ไม่มาว่ะ สามครั้ง ยังไม่มานะทุกคน สามครั้ง ก็ยังไม่มา หนึ่งครั้ง ยังอยู่ครับ ช่องมันไม่เยอะทุกคนเนี่ย มันเต็มแล้ว มันต้องคอยมา เขาเรียกอะไร ย่อยย่อย ย่อยสลายฮีโร่ ไปสุ่มต่อครับทุกคน กดสลับ ใช้สูตร ใช้สูตร ปึ้ม ยังไม่ออก ปึ้ม เฮ้ย ออกยากว่ะ ปึ้ม กามเทพทุกคน ได้กามเทพ ก็ได้อยู่ ลองใช้เป็นการ์ดหน่อย การ์ด หนึ่งครั้งไปก่อน ยังไม่มา สามครั้ง เฮ้ย ได้มาทุกคน ได้การ์ดเฉย เฮ้ย ตัวใหม่ทุกคน ตัวใหม่ อย่างเรียครับ อีกหนึ่งครั้ง ไม่มา โอ้ ได้เป็นการ์ดเฉย เดี๋ยวนะ หา หาไอตัวเมื่อกี้ก่อน ตัวใหม่ที่เราได้มา นี่ไง นี่ไง ย่อยสลายก่อน อยู่ในช่องแล้วทุกคน ได้การ์ดมาฮีโร่นี้ นี่เราจะขายเลยทุกคน เนี่ยตัวใหม่เมื่อกี้ได้มา ไปต่อทุกคนไปต่อ ปึ๊บสลับมา แต่เนี่ยเราจะใช้เพชรสุ่มนะทุกคนเนี่ยหนึ่งหมื่น สี่ร้อยเก้าสิบแปดเพชรครับ ไปเริ่มที่สี่ร้อยห้าสิบ ยืนยันไปเลย ยังไม่มาครับ สี่ร้อยห้าสิบอีกครั้ง ยังไม่มา อีกครั้ง ไม่มานะทุกคน หนึ่งครั้งเฮ้ยช่องเต็มช่องเต็ม ต้องไปเคลียร์ช่องก่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ปึ้ม ปึ้ม ใช้ไอเทมแล้วทุกคน ไปต่อ สลับสลับปึ๊บ เหลืออยู่เก้าพันหนึ่งร้อยเฮ้ยหายไป โอ้ หายไปประมาณ พันพันกว่าเพชรแล้วทุกคน ตอนแรกมีอยู่หมื่นสี่ร้อย ไป ปึ้มสองครั้ง ยังไม่มาครับทุกคน สามครั้ง เฮ้ยยังอีกนะ เกินไปเปล่า สามครั้งเฮ้ย หนึ่งครั้งเฮ้ยช่องเต็มช่องเต็มไม่เป็นไรสลับมาการ์ดแล้วกัน หนึ่งครั้ง ตึ้ม ไม่มา สามครั้ง ตึ้มเฮ้ย ได้เทพอานูบิสทุกคนไอ้ไอ้ที่มันเป็นเทพของอะไร เขาเรียกอะไรนะที่มันอยู่พีระมิดอียิปต์นะทุกคนเออ ได้นะ เทพอานูบิสเฮ้ยได้มาทุกคนได้มา เฮ้ยเปิดเปิดการ์ดมัน มันมันมานะทุกคนแต่เปิดเป็นฮีโร่ไม่มามันได้แต่เป็นการ์ดว่ะ อ๋อมันสงสัยมันก็ต้องคงแบบ เปิดเป็นการ์ดเรื่อยๆแล้วมั้ง กล่องย่อยกล่องย่อยไปเยอะๆ ฮีโร่ได้มาเมื่อกี้อันนี้ขายทุกคน อันนี้ก็ขาย นี่ตัวได้มาเมื่อกี้อนูบิสทุกคน ไปต่อไปต่อ เหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เพชรแล้วทุกคน สลับมาที่การ์ดก่อนเลยเราจะเป็นการ์ดก่อนเลยทุกคน ปึ้ม พี่ตัวนี้มาว่ะทุกคน ได้นะ งั้นก็ สลับมาแบบเป็นฮีโร่หน่อยแล้วกัน ก็เป็นหนึ่งครั้งก่อน ปึ้มยังไม่มา สามครั้ง ก็ยังไม่มานะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันออกยากว่ะเหมือนเหมือนว่าแบบการ์ดมันจะได้กว่านะ สามครั้ง ยังไม่มาหนึ่งครั้ง ก็ยังไม่มาอีกหนึ่งครั้ง ยังทุกคนยังยังยัง เดี๋ยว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  ไปย่อยก่อนไปย่อยก่อน อะไร ขอรับรางวัลละกัน รับเพิ่มอะไรทุกคนไม่เข้าใจ ไว้ที่หลังไว้ที่หลัง เฮ้ย ไม่รู้อะไรมาเมื่อกี้ อย่างเยอะทุกคน ขายไปขายไป ไปต่อทุกคนไปต่อ เหลืออยู่ห้าพันสามร้อย ไป เราจะ กดเลยนะสี่ร้อยห้าสิบสามครั้งเลยนะ ไปเลย ไปเฮ้ยมาว่ะทุกคน ตัวใหม่อีกแล้วครับคู่อย่างเลย ได้ว่ะเฮ้ยได้สองตัวทุกคน ได้เจ้าหญิงคริสต์มาสด้วย อือหือ อย่างเอาอ่ะทุกคน นี่เราเราเปิดแบบเป็นการ์ดนะ เราจะ กดอีกหนึ่งครั้งเลยแล้วกันดูที่จะได้ไหมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กดสามครั้งเลย ปัง โอ้ ดูทรงไม่มาแล้ว เดี๋ยวต้องต้องไปไปย่อยก่อนไปย่อย นี่ เรียบร้อยนะทุกคน ช่องมันว่างเยอะไหม เฮ้ยมันว่างสามเองทุกคน นี่มันว่างสามอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องหาหาย่อยก่อน อ๋อรู้แล้วเราต้องเปิดเลย เพราะว่าเราได้ตัวใหม่มามันมันมันต้องใช้อยู่แล้วไงแล้วก็เปิดไปเลย ใช้ตัวไหนบ้างเนี่ยเป็นอนูบิสใช้ไป ปึ้ม แล้วก็ตัวนี้ทุกคนใช้ ปึ้ม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ใช้ ปึ้ม เนี่ยใช้ไปประมาณนี้ก่อน เพราะครั้งตรงนั้นเรามีแล้วทุกคนมา ช่องว่างนี้ก็เหลืออยู่นะ ไปต่อทุกคนไปต่อ อืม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  เหลือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพชรมามาที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ครั้งเลยแล้วกัน ไป ยังไม่มานะทุกคน ตอนนี้เราเปิดเป็นแบบการ์ด เดี๋ยวลองสลับมาเป็นแบบฮีโร่หน่อยละกันเดี๋ยวสลับสลับสลับ หนึ่งครั้ง อุ้ยมาเลยว่ะทุกคน เอาเรื่องว่ะ ปึ๊บแล้วก็สลับมา แล้วก็เป็นหนึ่งครั้ง ยังไม่มา เป็นสามครั้ง โอ้ไอไอตัวอัพ skill ทุกคน แล้วก็สลับมา สามครั้ง เออ โอ้ตัวนี้ มีแล้วไม่แลไม่แล เหลือสองพันแปดนะทุกคนเดี๋ยวเอามาก่อน ไปย่อยไปย่อย เนี่ยตัวนี้มันมีเยอะแล้วเนี่ยตัวนี้ ไหนนะตัวใหม่เราเปิดใช้มาแล้ว โหนี่ไงทุกคน ใช้ไปเลยใช้ไปเลย อย่างเท่อะทุกคนพี่ตัวนี้ก็เท่นะทุกคน มันขี่หมีมันเท่มากเลยเดี๋ยวเรา เราจะล็อกไว้ก่อน โอ้อย่างเท่ แล้วก็อีกตัวอนูบิส ตัวนี้มันมันมานานแล้วทุกคนแต่มันก็ เจ๋งอยู่นะ เนี่ยเราจะอัพตัวนี้ทุกคนดูมันเป็นคลื่นดี มันน่าจะแรงนะทุกคนนี่อัพมันเลยตื้อ ปัง เลเวลหกสิครับเนี่ยย่อยย่อยย่อย ปึ้มปึ้มปึ้ม ไปต่อทุกคนต่อต่อเหลือ สองพันแปดร้อย เพชร นี่กดมาที่การ์ดก่อนเลย สี่ร้อยห้าสิบ ไป ยังไม่มา หนึ่งร้อย ยังอีก สี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ได้เป็นอะไรทุกคนแต่มันเป็นเป็นตัวใหม่เว้ย มาว่ะทุกคนมาว่ะ เฮ้ยตัวนี้ก็ได้เหรอทุกคน เฮ้ยตัวนี้ดีนะทุกคนได้ว่ะ ที่จะได้ก็ได้รัวๆเลยนะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ได้ว่ะทุกคนโอ้ ส่วนมากเราเราจะได้จากที่มันเป็นการ์ดนะเป็นการ์ดมันมันจะออกดีกว่าทุกคน นี่ไงนี่ตัวใหม่ทุกคนใช้เลยกดใช้ไปก่อน นี่ เอ้ยตัวนี้มันมันน่าจะมานานแล้วนะ แต่เราก็ก็ยังไม่มีนะทุกคนเรายังไม่เคยได้แล้วก็ใช้ไปเลย อยู่ในหน้าตัวเมื่อกี้ นี่นี่นี่ตัวใหม่ได้ไหม ลบล้างสถานะของตน เหมือน เหมือนเป็นนินจาทุกคน แปลงร่างอย่างเท่ อัพ skill หน่อยละกัน อัพเลย นี่ยังไม่ได้อัพ ทำ damage ใส่ศัตรู ที่มันจะเต็มทุกคนเหลือสองช่อง มาดูช่องนี้ก่อน ช่องนี้ว่างอยู่เจ็ด แต่ช่องที่เป็นฮีโร่มันใกล้เต็มแล้วไปต่อทุกคนไปต่อ เหลืออยู่พันเจ็ดนะทุกคนอืมไป ไม่ไม่ต้องกดสลับกดเลยแล้วกัน กดมาที่ สามครั้ง มาไหม ยังไม่มาทุกคน ไปตัวที่ สามครั้ง ยังไม่มานะ ยังยังทุกคนยังยัง เดี๋ยวไปย่อยก่อนไปย่อยก่อน ย่อยหน่อยละกัน อื เดี๋ยวนี้ได้อีกสองครั้งทุกคน ไปต่อไปต่อเฮ้ยเหลือแปดร้อยแล้ว มันจะได้ปะนี่เดี๋ยวสลับมาแบบนี้ก่อน ตัวนี้มันได้อีกสองครั้งแล้วกดไปหนึ่งครั้ง ยังไม่มาทุกคน สลับมา สี่ร้อยห้าสิบ ปึ้มเฮ้ยได้ว่ะทุกคนได้ผู้เทนสัตว์ แพ้คำรามเฮ้ยแร่ๆทั้งนั้นเลยนะ ได้อีกหนึ่งครั้งทุกคนร้อยห้าสิบ หนึ่งครั้งนี่มันจะจะได้ไหมวะ ลองดูลองดู เฮ้ยเอาเอาไว้เปิดเปิดช่อง ฮีฮีโร่ดีกว่าป่ะ ไว้เปิดช่องฮีโร่ทุกคนเนี่ยช่องมันจะเต็มแล้ว นี่แล้วเมื่อกี้ผู้เทนสัตว์แล้วเปลี่ยนเป็นเป็นการ์ดเหรอ นี่นะนี่ไงนี่ไงได้แบบการ์ด เรายังไม่เคยมีนะคุณกดใช้ไปเลย ปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันจะเรียงตามลำดับทุกคน ตัวไหนมาใหม่มันจะเรียงอย่างเงี้ย อืมตัวนี้มันทำอะไรได้วะสร้าง damage และวิญญาณอะไร ตัวนี้มันทำอะไร น่าจะแรอยู่นะทุกคน มีแต่ตัวแรๆนะทุกคน ช่องก็ เหลืออยู่นะ ช่องเต็มไปแล้วหรือยังไง มันย่อยเอามันย่อย เฮ้ย ไปไปดูช่องดีกว่า ช่วงนี้ก็ว่างอยู่นะ ซูมอีกดีกว่านะทุกคน ซูมเลยแล้วกัน นะจับสลับสูสูสูปั๊บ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  ไปเป็นการ์ดแล้วกันทุกคนเฮ้ย การ์ดได้หนึ่งครั้งนะทุกคน ไป เราต้องเอาให้สุดครับทุกคนเอาให้หมดเพจบอกเลย หนึ่งครั้ง โอ้เรียบร้อย ไปทุกคนเราเราจะได้เพชรอีกป่ะ อะไรครับเนี่ย พี่อะไรครับเนี่ย เราจะได้การ์ดแรเหรอทุกคนพี่โอ้โห รับรางวัลเลยสิครับรออะไร เราจะกดรับทั้งหมดมาเลยทุกคน โหได้แรด้วยทุกคน มาครับเมื่อกี้มันมันเข้ามาอยู่ในนี้แหละ มามามาเดี๋ยวจะพามาเปิดทุกคน อยู่ไหนนะ เออได้มาเมื่อกี้ไง เอาไปไหนวะ เดี๋ยวหาก่อนทุกคน มีจดหมายวะ ไม่มีนะ เออเมื่อกี้เรารับได้นะ ขอหาก่อน ที่เมื่อกี้เราเรากดรับมาแล้วทุกคน แต่มันไม่เห็น อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้เราเข้าตรงไหน หาไม่เจอว่ะทุกคน เนี่ยมันอยู่นี่ปะ โหหาไม่เจอว่ะ นี่เราเข้าตรงไหนวะเมื่อกี้วะ อืม ไม่เจอก็ไม่เป็นไรทุกคน ก็คลิปนี้ก็ ถือว่าคุ้มนะทุกคนหมื่นหมื่นเพชรก็ได้มา ตัวใหม่ๆหลายตัวอยู่นะ ก็คุ้มนะผม ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บาย